เอาว่ะ แฟนบอลเอยมื้อนี้เฮามีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับดาวเตะแซมบ้าความเร็วสูง อันโตนี่ปีกทีมชาติบราซิลที่เคยสังกัดแมนยูแต่ตอนนี้กำลังฮอตเป็นไฟกับเรอัล เบติสแบบว่าหลายๆ คนยังตกใจว่าบักนี่มันเก่งปานใด อันโตนี่บ่ได้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกให้แมนยูเลยเด้อในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สักเกมเดียว แมนยูเลยปล่อยยืมให้เรอัล เบติสใช้งานในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องฟาดไป เก้า ประตูกับ ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบหก เกมรวมทุกถ้วย โอ้ยแม่ฟอร์มแบบนี้คือกลับมาเป็นปีศาจแห่งกรุงเบลเยียมคักๆ แต่หลังจากนี้อันโตนี่สิกลับไปแมนยูอีกครั้งเพราะสัญญายืมตัวกับเบติสมันสิ้นสุดลงแล้ว และยังบ่ฮู้ว่าโค้ชใหม่อย่างรูเบนอาโมริมสิคิดจังใดต่อกับอนาคตของอันโตนี่ โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจว่า ผมบ่ฮู้ดอกว่าอนาคตมันสิเป็นจังใดมีแต่พระเจ้าที่ฮู้ผมก็เล่นฟุตบอลของผมให้ดีที่สุดตอนนี้ ผมมีความสุขหลายนำเบติส ผมฮักแฟนบอลฮักทุกคนที่นี่แต่ก็ยังมีสัญญากับแมนยูอยู่นำเด้ออันโตนี่ยังบอกอีกว่า ตอนนี้ผมสิไปเล่นให้ทีมชาติจากนั้นก็ขอพักร้อนนำแหน่แล้วเบิ่งกันอีกทีว่าอนาคตสิมีหยังเกิดขึ้นผมมีความสุขที่นี่จริงๆหลับก็ยิ้มตื่นก็ยิ้มแต่อนาคตก็ยังบ่ฮู้ดอกว่ามันสิเกิดหยังขึ้นต่อไป โอ้ยนอแฟนบอลแมนยูฟังแบบนี้แล้วสิว่าไผสิเอาหรือสิปล่อย ฟอร์มกับเบติสมันปังโพดโพ แล้วเจ้าอันโตนี่ก็ยังมีสัญญาอยู่กับแมนยูไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกเด้อคิดเอาโลดว่าจะเอาจังใด จบข่าววันนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ช่องนี้ภาคข่าวบอลแบบม่วนๆคักๆหลายเจอกันคลิปหน้าเด้อ